สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับผมจะพามาชมเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวท็อปขับ4นะครับสี จะเป็นสีส้มนะครับสีใหม่เลยนะครับผมของรุ่นNext Gen Ranger นะครับผมคันนี้นะครับ สวยงามโดดเด่นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเพียบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าของ ตัว Wildtrak นะครับผม สวยงามโดดเด่นนะครับผม จะเป็นสีออกกาไฟนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak เขาอยู่แล้วนะครับผมส่วนไฟนะครับไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟ matrix นะครับ LED ไฟ matrix ตัวนี้คืออะไรนะครับผมไฟ matrix ตัวนี้นะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับผมหลอดไฟนี่ครับก็จะเลี้ยวตามนะครับก็จะหมุนตามนะครับผมแล้วก็จะมีไฟส่องนะครับที่ด้านข้าง นะครับข้างที่เราเลี้ยวนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ไฟนะครับรูปตัว C นะครับเป็นไฟตัว C ขนาดใหญ่นะครับ Matrix LED นะครับคันนี้ แล้วตัวนี้นะครับมีกล้องรอบคันด้วยนะครับทำไมต้องมีกล้องรอบคันดูตรงไหนนะครับผมก็คือนี้มีกล้องหน้านะครับผมและด้านหน้ากระจกก็จะมีอีกนะครับผมกล้องรอบคัน นะครับไฟนะครับไฟตัดหมอกล่างเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับผมแล้วก็นะครับผม การแข้งนะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดนะครับ เซ็นเซอร์หน้าก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับมีคิ้วล้อมาให้แล้วนะครับผมจะเป็นคิ้วล้อมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ เห็นไหมครับ ปกติเราจะติดคิ้วล้อให้แต่เนี้ยมีมาให้ครบเลยนะครับผมแล้วก็ แก้ม เห็นไหมครับแก้มข้างนะครับผมแก้มข้างตัวนี้เป็นทรงออกแบบมาใหม่สไตล์ใหม่นะครับผม แล้วก็มีกล้องนะครับกล้องรอบคัน360องศานะครับอยู่ที่จุดนี้นะครับผม สีสวยนะครับสีโดดเด่นเลยนะครับผมถ้าลูกค้าอยากเป็นเจ้าของนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับผมวันนี้ในงานเปิดตัวมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้เป็นวันรอบสื่อมวลชนครับ
อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เรา ใช้งาน
roll bar นะครับจะเป็น roll bar sport bar แบบทรงใหม่เห็นไหมครับ
นะครับที่ได้
เราเอาไว้มัดชงมัดเชือกอะไรได้
เอาโคไปไว้ด้านนอก
นะครับเห็นไหมครับ
ก็คือนี่ครับดูครับ
แล้วก็ไฟท้ายแบบใหม่นะครับเป็นไฟท้าย LED เป็นลายเส้นแล้วครับ
ล้อครับซ้ายขวาครับ
สวยงามนะครับผม
ซึ่งตรงนี้นะครับ
เป็น LED สวยงาม
ที่จะใส่
นะครับ
เข้าไปได้ทุกอันครับ มันจะทำให้เราแตะเบรกได้เลยนะครับ
สีของ
ส่วนท้ายของกระบะครับ
ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นสี
เดี๋ยวเราจะมีอะไร
เป็นสี
นะครับนี่ครับ
smoke นะครับผม
สามารถกดปิดได้นะครับในสองด้าน
รมดำนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบใหม่เห็นไหมครับออกแบบเป็นแบบใหม่นะครับผม
เขาออกแบบมานะครับเพื่อการทำงานนะครับที่หลากหลายนะครับ ส่วน Wildtrak นี้นะครับมาพร้อมไฟด้านหลังนะครับข้างหน้ามีปลั๊กไฟอยู่
หนาเลยนะครับสามารถวางงานชิ้นงานหรือเอา clamp นะครับ clamp C ล็อกได้นะครับในงานช่างงานไม้งานเหล็กนะครับจะสามารถเจาะได้นะครับผม
ตรงข้างหน้าเนี่ยมี
เขียนได้ นะครับ
แบตเตอรี่นะครับ ช่องแบตเตอรี่ไว้ให้อีกหนึ่งช่องนะครับเอาไว้ให้เราใช้งาน ก็มาไฟท้าย LED แบบ
เห็นด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะครับจะเป็นมิติสวยงามนะครับมีคำว่า 4x4 นะครับผมแล้วมีคำว่า Wildtrak ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอักษรนูนนะครับผม ของ Wildtrak ก็จะเป็นอักษรนูนเช่นเดียวกัน นะครับ เป็นมิติสวยงามนะครับมีกล้องมองหลังนะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันเหมือนเดิมนะครับ และที่พิเศษมานะครับเห็นไหมครับมีที่เหยียบนะครับขึ้นด้านท้ายนะครับผม นะครับมีที่เหยียบด้วยนะครับที่เพิ่มเข้ามา ดูช่วงล่างนิดนึงนะครับผม โช้คอัพแบบไขว้นะครับผมแต่นะครับผมตัวโช้คจะอยู่นอกนะครับผม จะอยู่นอกคัสซีนะครับผมแบบเป็นการออกแบบที่มาใหม่นะครับ แอร์คู่หลังมาแล้วนะครับ แอร์คู่หลังมาแล้วนะครับผม ตัวท็อปนะครับหน้าจอนะครับแผงหน้าปัดนะครับผมอาจจะเยอะหน่อย ผมจะพามาดูแผงหน้าปัดนะครับผมหน้าปัดนะครับคือหน้าปัด12 นิ้วนะครับผมแล้วก็จอนะครับเป็นจอ Sync 4นะครับผมขนาด12 นิ้วนะครับเป็นตัวท็อปก็คือเป็นจอใหญ่นะครับผมแล้วก็มีกราฟิกด้วยนะครับผม เห็นไหมครับจะมีกราฟิกให้ด้วย สถานะจอใหญ่เต็มตาเลยนะครับผม
หน้าจอที่ฟอร์ดให้มานะเพื่อนๆเป็นหน้าจอ 8 นิ้วค่ะเรียกได้ว่าให้ความ
ตัวนี้นะครับจะหน้าจอ 12 นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจอนะครับผม 12 นิ้วนะครับแล้ว Sync 4นะครับหรือหน้าปัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมคนเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูคันอื่นต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ